โอ้ได้ยังนะจ๊ะ
นิดเดียวมาแล้ว
จะได้เตรียมเอกสารให้ผู้กอง
นี่แน่ เจอมาแล้วนี่แน่จ้า
ว่าไงจ้ะมีอะไร
ผู้กอง
ผู้กองครับ ผู้กองจำได้ไหมครับ คดีลอบสังหารดาบชัยพล ตอนนั้นเราคิดว่าดาบชัยพลเนี่ยเขาแทงคนร้ายด้วยมีดปอกผลไม้ เราก็ตรวจสอบทางโรงพยาบาลว่ามีใครรับคนเจ็บไว้บ้าง
ก็ไม่มีนี่
ตอนนั้นเราตรวจสอบเฉพาะโรงพยาบาลรอบๆที่เกิดเหตุครับเพราะคิดว่าคนร้ายมันถูกแทงมันคงไปได้ไม่ไกล แต่ผมกลับมาคิดอีกทีว่าเราคิดผิดครับ
คนร้ายมันเป็นมืออาชีพมันต้องคิดได้ว่าเราจะแกะรอยมันทัน
ครับผมเลยตรวจสอบโรงพยาบาลทุกแห่งและได้นี่มาครับ คืนนั้นมีชายอายุประมาณ 25 ปีเข้าทำการรักษาบาดแผลโดนแทงด้วยมีดที่โรงพยาบาลแห่งนี้ครับ ทางโรงพยาบาลบอกว่าคนที่พามาเป็นผู้หญิงครับชื่อนางสาวภาวรินทร์พงษ์พันธ์ครับ
ว่าไงสรุต
คุณอาเหรอครับ รินอยู่กับคุณอาหรือเปล่าครับ
ลินยังไม่กลับมาเลยสรุตมีอะไรหรือเปล่าลูก
ผมมีเรื่องสำคัญจะคุยกับริน
อ๋อนี่แล้วฝากอาไว้ได้ไหมล่ะ
ผมอยากคุยเรื่องนี้กับรินด้วยตัวเองครับคุณอา งั้นเอาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะรีบเข้าไปหาคุณอา แต่ผมรบกวนคุณอาว่าอย่าเพิ่งให้รินออกจากบ้านไปไหนนะครับ
เดี๋ยวนะสรุตเสียงดูร้อนใจมากเลยมีเรื่องอะไรอ่ะเล่าให้อาฟังได้ไหมล่ะ
เรื่องสำคัญมากครับคุณอา ผมกำลังคิดว่า ภาวริน อาจจะกำลังพัวพันกับคดีฆ่าคนตาย
โอเค
ตะวันไม่เคยหันมา ส่องให้ฉันพบความสว่าง
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.
แต่พอวันหนึ่งที่เธอเข้ามา เปลี่ยนชีวิตฉันไปมากมายและเธอก็คล้ายหนทางสว่างที่ฉันรอต่อไปนี้ ทุกคืนทุกวันที่ผ่าน ฉันพร้อมจะทำทุกอย่าง จะอยู่กับเธอคนนี้จนตาย